คุณเคยอยู่ในบ้านเช่าไหม บ้านที่เจ้าของบอกว่า จะอยู่ห้องไหนก็ได้ ยกเว้นห้องนั้น แล้วถ้าคุณเผลอเข้าไปอยู่ห้องนั้นล่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพงษ์ชายหนุ่มวัย สามสิบ ตกงานกระทันหันจากวิกฤตบริษัทปิดตัว เขาใช้เงินก้อนสุดท้ายเช่าบ้านเล็กๆชานเมือง บ้านไม้เก่าๆ ราคาถูกเกินจริง เดือนละ พันห้าร้อย บาท พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบ เจ้าของบ้านเป็นหญิงชราอายุราว เจ็ดสิบ ปี พูดเพียงว่า อยู่ได้หมดทุกห้อง แต่อย่าใช้ห้องข้างล่างสุด ห้องนั้นไม่ปล่อยให้เช่า พงก็รับฟังและเลือกอยู่ห้องชั้นบน แต่เพราะอากาศร้อนและห้องล่างอยู่ใกล้ห้องน้ำ เขาแอบย้ายลงมาใช้ห้องต้องห้ามในคืนที่สามห้องนั้นเย็นผิดปกติ ทั้งที่ไม่มีแอร์ ไม่มีพัดลม กำแพงมีรอยขีดคล้ายเล็บ อยู่ตามมุมห้อง แต่เขาก็คิดว่าเป็นแค่บ้านเก่า จนกระทั่งคืนนั้น พงสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนเกาไม้อยู่ใต้เตียง ตอนแรกนึกว่าเป็นหนู แต่เสียงนั้นย้ายที่ไปที่เพดาน เกา ลาก ข่วน และทันทีที่เขาเปิดไฟ เสียงก็หาย คืนต่อมาเสียงกลับมาอีก แต่เพิ่มเสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิง เหมือนอยู่ในห้องด้วยกัน เขาตัดสินใจถามเจ้าของบ้านตรงๆ ว่าห้องนั้นเคยเกิดอะไรขึ้น หญิงชรานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดว่า ห้องนั้นเคยมีผู้หญิงอยู่เมื่อสิบปีก่อน เธอมาเช่าอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่เคยออกไปไหนอีกเลย จนกลิ่นศพโชยขึ้นมาถึงชั้นบน เจ้าของบ้านเล่าว่า ผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตเพราะกินยาฆ่าตัวตาย และเขียนข้อความไว้บนผนังว่า ขอโทษนะที่อยู่ต่อไม่ได้ แต่ฉันยังอยู่ที่นี่เสมอ พงย้ายออกทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้น และตั้งแต่นั้นมา เขาจะไม่เชื่อคำเตือนเบาๆจากคนแก่อีกเลย เพราะเสียงหัวเราะยามดึกนั้นยังคงตามมาในห้องเช่าแห่งใหม่ แม้เขาจะไม่ได้อยู่ในห้องนั้นแล้วก็ตาม